คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันใน EP ที่ 6 ของงวด 1 พฤศจิกายนนะคะ คลิปนี้แอดมินก็ได้คัดสรรแนวทางดีๆมาฝากทั้งหมด 5 สำนัก โดยจะมีแนวทางของแม่น้ำหนึ่ง แอดชินจังจอมแก่น อาจารย์โกยบ้านไร่ เลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชร แล้วก็ยังมีแนวทางของหมาน้อยคอยรักด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของแอดชินจังจอมแก่น 16 ตุลาคมงวดที่ผ่านมานี้ แนวทางของเขาก็หลุดไปค่ะ มีผลงานล่าสุดก็ในงวดก่อนๆโน้นเลยนะคะ งวด 16 กันยายน ที่มีเลข 26 เข้า 2 ตัวบนฟ้านะคะ 1 พฤศจิกายนนี้ก็มาลุ้นกันใหม่แล้วกันค่ะ กับแนวทางของแอดชินจังจอมแก่น งวดนี้เขาให้วิ่ง 2 รูด 2 เลข 2 ตัวให้เน้น 28 กับ 29 ตัวรองก็จะเป็นเลข 26 กับ 27 ค่ะ เลขเด่น 2 นี้ก็มีความตรงกันเลยกับแนวทางของหนุ่มสุพรรณแล้วก็มะยมแดงนำโชคนะคะ ในส่วนของคู่เด่นไม่ตรงกับหนุ่มสุพรรณเลยค่ะ แต่จะมีเลข 26 28 กับ 29 ที่ไปตรงกันกับมะยมแดงนำโชคนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าแนวทางของชินจังจอมแก่นจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อกันกับแนวทางของแม่น้ำหนึ่ง สถิติ 3 งวดหลังสุดนี้ ก็เข้าแค่เพียงงวดเดียวในงวด 16 กันยายน ที่มีเลข 73 เข้า 2 ตัวล่างนะคะสำหรับงวด 1 ตุลาคมกับ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ก็หลุดไป 2 งวดติดเลยค่ะ มาแก้มือกันกับงวด 1 พฤศจิกายนนะคะ แม่น้ำหนึ่งให้เด่น 0 วิ่ง 0 เลข 2 ตัวให้ 02 03 กับ 04 เติมเต็ม 3 ตัวมาอีก 1 ชุด ก็คือเลข 204 ใครชอบเลขเด่น 0 ก็ลองพิจารณาแนวทางของแม่น้ำหนึ่งดูแล้วกันค่ะ ซึ่งเลขเด่น 0 ไม่ว่าจะเป็นเลข 02 03 กับ 04 ก็จะไปตรงกันเลยกับแนวทางของแอดลิขิตนะคะ มาดูกันค่ะว่างวดนี้เลขของแม่น้ำหนึ่งจะมาไหมนะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ตามมาด้วยแนวทางของเลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชร ถึงแม้ว่า 2 งวดหลังสุดจะทำผลงานได้แค่เพียงเลขเด่นเท่านั้น แต่จากสถิติโดยรวมทั้ง 7 งวด ก็ถือว่ามีผลงานน่าติดตามค่ะ ซึ่งใน 7 งวดนี้ เลขเด่นและเลขในตารางก็มีผลงานให้เห็นในทุกงวดเลยนะ ในส่วนของคู่เด่นก็จับคู่ได้แม่นถึง 4 งวดอยู่นะคะสำหรับงวด 16 ตุลาคม ก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกว่าทำผลงานได้แค่เพียงเลขเด่นเท่านั้นค่ะ เลข 2 ตัวหลุดไปนะคะ เอาเป็นว่าก็มาลุ้นกันใหม่งวด 1 พฤศจิกายน เลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชร ให้เด่น 9 กับ 2 คู่เด่นจะมีเลข 26 28 29 96 98 กับ 68 เด่นที่สุดก็คือเลข 28 29 96 กับ 98 ค่ะ ในส่วนของตัวเลขในตารางก็จะมีเลข 6 เลข 9 เลข 2 เลข 8 แล้วก็เลข 4 ซึ่งเลข 26 28 กับ 29 จะตรงกันเลยกับแนวทางของแอดชินจังจอมแก่น แล้วก็ตรงกับมายมแดงนำโชคด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเลข 68 ที่ไปตรงกันเลยกับแนวทางของแอดน้ำค่ะ งวดนี้เลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชร จะได้ใส่กระสอบกันไหม ก็มาลุ้นกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดไปก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ สถิติ 4 งวดหลังสุดก็ทำผลงานได้ถึง 3 งวดเลยค่ะ โดยจะมีงวด 1 กันยายนที่ปังสุดๆ เพราะว่าเก็บได้ทั้งบนและล่าง มีทั้ง 60 แล้วก็ 49 เลยนะคะ แต่ว่าในงวด 16 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ก็เป็นที่น่าเสียดาย ไม่ได้มาตามที่นัดไว้เลยค่ะ งวดนี้ก็ขอให้กลับมามีผลงานอีกครั้งนะคะ มาดูกันกับแนวทางของงวด 1 พฤศจิกายน อาจารย์โกยบ้านไร่ ให้เด่นบน 4 กับ 6 2 ตัวบนจะมี 40 41 42 48 61 64 66 กับ 68 ตัวเน้นก็จะเป็นตัวที่วงกลมเอาไว้ก็คือเลข 40 41 42 กับ 61 นะคะ 3 ตัวให้ 440 540 กับ 640 เลขล่างให้เด่น 6 กับ 8 2 ตัวล่างมี 16 26 36 46 56 58 48 กับ 40 เน้นล่างก็คือเลข 26 36 56 กับ 40 ตัวที่วงกลมเอาไว้นะ ซึ่งถ้าลองนำแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ ไปเทียบกันกับแนวทางดังๆ อย่างหนุ่มบรบือ ลาภผลพูนทวี แล้วก็แนวทางของแอดน้ำ ก็จะมีเลข 36 กับ 56 ที่ตรงกันกับหนุ่มบรบือ เลข 40 กับ 48 ตรงกับลาภผลพูนทวี แล้วก็มี 36 46 กับ 68 ตรงกันเลยกับแอดน้ำนะคะ ตรงกันทั้ง 3 หางเลยนะ งวดนี้เลขของอาจารย์โกยบ้านไร่จะมาไหม ก็มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางของหมาน้อยคอยรัก ก็เป็นอีกหนึ่งสำนักที่หลาย ๆ ท่านน่าจะกำลังรอกันอยู่นะคะ เพราะว่าใน 3 งวดหลังสุดของเขาก็เข้า 3 งวดรวดเลยค่ะ ตั้งแต่งวด 16 กันยายน จะมีเลข 26 ที่ให้มาในแนวทางเลขสายด่วนวงใน 26 ก็ไปเข้า 2 ตัวบนฟ้านะคะ ถัดมา 1 ตุลาคม ก็จะมีเลข 65 ที่ให้เป็นแนวทางเน้นบนในชุดเต็ม 65 ตัวนี้ก็เข้า 2 ตัวบนฟ้าเลยค่ะ ล่าสุดงวดที่ผ่านมานี้ 16 ตุลาคม แม้ว่าแนวทางเลขสายด่วนจะหลุดไป แต่ว่าแนวทางเลขชุดเต็มก็มี 62 ที่ให้เป็นแนวทางเลขล่าง แต่ว่าไปเข้าบนฟ้า แล้วก็มีเลข 3 ตัว 269 ที่เข้า 3 ตัวกลับด้วยนะคะ แตก 3 ตัวกันไปเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี้ ก็ลุ้นให้เข้าอีกเป็นงวดที่ 4 เลยนะคะ มาดูกันเลยกับแนวทางของงวด 1 พฤศจิกายน หมาน้อยคอยรัก ให้แนวทาง 3 ตัวบนมา 4 ชุด จะมีเลข 293 294 203 กับ 204 2 ตัวบนให้เน้น 94 กับ 04 ตัวรองให้ 93 กับ 03 ในส่วนของเลขล่างให้เน้น 69 กับ 60 ตัวรองก็เป็นเลข 59 กับ 50 ค่ะ และให้เน้นหนักๆแข็งๆเลขล่างเม็ดเดียวก็คือเลข 69 นะคะ ซึ่งเลข 69 ตัวเน้นล่างเม็ดเดียวแข็งๆของหมาน้อยคอยรัก ก็ไปตรงกันเลยกับแอดใต้ฟ้านะคะ แล้วยังมีเลข 94 ที่ตรงกันด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเลข 93 03 59 กับ 50 ที่ไปตรงกันเลยกับแนวทางของหนุ่มบรบือนะคะ สำหรับใครที่ติดตามแนวทางเลขสายด่วนวงในของหมาน้อยคอยรัก ก็รออัปเดตกันอีกทีในช่วงสายๆของวันเลขออกค่ะ ซึ่งแนวทางเลขสายด่วนวงในของเขาก็หลุดมา 2 งวดติดเลยนะ ก็หวังว่างวดนี้จะกลับมามีผลงานอีกครั้งค่ะ เอาเป็นว่าก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าแนวทางของหมาน้อยคอยรัก จะเข้าอีกเป็น 4 งวดรวดไหม รอลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้โชคดีมีชัย ขอให้ได้โชคใหญ่กันทั่วหน้านะคะ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ